กับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขนะครับผมเมื่อนี้พามาตกปลานะครับผมคลองใหม่เนาะวันนี้ก็เป็นหมายธรรมชาติที่เก่าแล้วครับผมมันก็มาค่อยติดตามรับชมกันครับวันนี้มีแต้มบ่ ไงไงไอ้ตัวไหม โอ้ไหน หน่อยหน่อยหน่อย โอ้โหตะเพียนไปไหม เนี่ย อยู่ไหม โอ้ติดกันกันเลยติดกันตัดเลยไปเลยมาเลยผม ไป ติดมา ติดมา โอ้ เยี่ยม ครับผมกะ ที่กลับแล้วเนาะครับผมกะผลงานของเขากะ บ่ หลายปานใดดอกครับผมเพราะว่ามาสวยเนาะ มาถึงนี่กะเที่ยงแล้วพี่น้อง มาถึงนี่กะเที่ยงแล้วก็ อ่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเนาะสี่โมงแลงเนาะ ไปเดินทางกลับแล้วครับผม ไปเดินทางกลับที่พักเขาก็ประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละ ปลาเต้นออก ปลาส่วนมากก็เป็นพวกปลาตะเพียนนะครับผม ตะเพียนก็ใส่บ่ใหญ่ดอกครับผม เก็บอยู่ในถังนี้ก่อนครับ นี่นะครับผมผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้ มาสวยๆเนาะ อ่ะคันนี้ก็มีอาการแล้ว ครับผมปลาส่วนมากก็เป็นพวกปลาตะเพียนน้อยนะครับผม ตัวใหญ่ยังบ่พอนะครับผมตัวใหญ่มีใส่งามๆอยู่ตัวหนึงตัวนี้แหละ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกอ่ะปลาออกแล้ว มันต้นมากรุ่นนี้หลายครับผมนี่ ปลานิ่นก็มีใส่งามๆอยู่ตัวหนึงนี่แหละ สองตัวเนาะปลานิ่น เฮ้ย ไหนนะ โอ้ยเต้นดีใช่ปะ เอา เอาเต้นดีแท้ หลักๆก็เป็นกินดีก็แม่นเนี้ยใส่เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เนี้ยใส่เดือนพวกปลาตะเพียนน้อยก็ยังกินอยู่ ตะเพียนน้อยก็ยังกิน ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอีสานอินดี้ Channel ให้น้ำนะครับผม มันนี่ก็ตกไม้ออกไม้ตกปลาคือเก่าแล้วครับผม โอ้ยมากับอ้ายคือเก่าแล้วครับกำลังเก็บเบ็ดครับอยู่ผมครับผม ของน้ำธรรมชาตินะครับผม ครับ ครับผมประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ